ก็มาคุยหลังเกมนะสำหรับคู่ที่1นะคะ เพชร3ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปได้แบบเบียดๆคนล้มแพ้นะคะก็บอกแล้วว่าอย่าล้มนะถ้าสมมุติ เพชรนพเดชนะไฟต์นี้นะถ้าเขาไม่ล้มยก5หนูมองว่าเขาชนะได้เลยนะคะเพราะว่าเขาชนะวงในอะ วงในเพชร3ไม่เอาเลยนะคะวงนอกก็ได้ความแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะมองว่ายืนครบ5ยกน้องเก่งมากๆแล้วนะคะดูจากเรทต่อไปไกลมากแต่ในเกมนะน้องสู้ดีนะส่วนคู่2นะก็ น่าจะตื่นเวทีนะสำหรับเพชรรุ่งแสงนะคะก็งือๆไม่ออกอาวุธนะคะก็ พอกรรมการบอกให้ออกอาวุธก็โดนไป1หมัดก็หล่นก็ร่วงนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันนะดีใจกับคนชนะส่วนคู่3นะน้องสิงห์นะคะก็ สู้ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าตัวเล็กกว่านะแต่หนูมองว่าน้องเก่งนะคะสู้ยัน5ยกได้ยืนครบยกนะเพราะว่า มุมน้ำเงินนะก็ นอกได้ในดีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะมวยไชยาหรืออะไรนะก็ถือว่าเก่งนะโชว์ความดุดันนะต้องเป็นกำลังใจให้สิงห์และดีใจคนชนะและคู่เอกนะเบียดกันมากๆนะคะก็มองคนละมุมต่างคนต่างมองนะคะหนูก็มองว่า ทำไม่ขาดอีกนิดนึงค่ะถ้าในความถูกต้องนะใน สายตาทั้งเคารพคนที่ชนะ คนที่กรรมการให้ชนะแล้วก็เคารพกรรมการแล้วก็มองว่าทำไม่ขาดเองก็เลยแพ้ไปเป็นกำลังใจให้กันนะคะก็ดีใจกับจอมนะคะ ก็สำหรับหนูนะผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยทุกๆกรณีนะคะก็ อยากให้ทุกวันของหนูชนะทุกวันนะคะ เหมือนเดิมนะคะก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆพักยก24จบครบเครื่องเรื่องมวยนะคะมีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีค่ะ add ID ไลน์มานะคะ @py24 @py24 หรือจดไว้ในกระเป๋านะคะไว้เป็นทางเลือกใหม่ของคนมวยนะคะน้องแบ๊วการันตีค่ะรับรองพักยกคุณภาพต้องพักยก24ผู้สนับสนุนรายการ อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สี HD วันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม 2568 นะคะถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เวลาเดิมทุกวันอาทิตย์เวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.เป็นต้นไปและจัดโดยเดียเกียรติเพชรพร้อมทีมงาน คู่ที่ 1 เพชรเมืองทองส.พงษ์อมรเจอกับสอนธนงรถสวยจากเจตคู่นี้ชกพิกัด105 ปอนด์และคู่ 2 แพตตี้ส.พงษ์อมรเจอกับฤทธิชัยพอหอมกลิ่นคู่นี้ชกกันพิกัด126 ปอนด์นะคู่นี้เคยเจอกันมาเพิ่งเสมอกันมานะคะก็ได้จะมาแก้มือกันที่ช่อง 7 และคู่ 3 นะคะอันฟี่ส.เดชพันธ์เจอกับเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรนะคู่นี้ชกพิกัด144 ปอนด์และคู่ที่ 4 คู่เอกของรายการเพชรสยามจอพัชริยาเจอกับสิงห์ดำ กาแฟโฟกัสหน้าคู่นี้ชกพิกัด122 ปอนด์ค่ะ ก็ต้องขอบคุณรูปภาพสวยๆและข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทย 24 และขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการและที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะรักหนูเอ็นดูหนูชอบการวิจารณ์มวยของหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเปิดการมองเห็นให้ช่องหนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ คู่ที่1เริ่มเลยนะคะเพชรเมืองทองส.พงษ์อมรเจอกับสอนธนงรถสวยจ่าเจตนะคะคู่นี้นะชกกันพิกัด105ปอนด์นะ ก็คุณหน้าคุณตาดีก็เป็นดาวดวงใหม่ของวงการนะคะมารู้จักมุมแดงก่อนดีกว่านะคะ ก็ เป็นนักชกอายุ17ปีนะสูง170เซนติเมตรนะคะเป็นมวยจากอำเภอสิงห์นครจังหวัดสงขลามวยใต้นะคะการผ่านมวยกว่า20ครั้งก็ไม่มากไม่น้อยก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะคะแต่ ลูกฝีมือเขาก็เก่ากว่าการผ่านมวยนะเป็นมวยเข่าอาชีพรูปร่างช่วงชกสูงยาวหุ่นดีนะสำหรับ105ปอนด์นะคะก็ถ้าสู้ใครก็ไม่เสียเปรียบใครนะ170หนูมองว่าโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ก็เป็นมวยเข่าอาชีพนะซ้อมที่ส.พงษ์อมร น้ำหนักไปปล่อยที่ 50.5 กิโลเป็นมวยเข่าเปิดเกมปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันกล้าแลกกล้าสวนนะคะการผ่านมวยน้อยกว่านะคะ3ฟอร์มล่าสุดของเขานะเคยชนะน็อกยก4เพชรบ้านกง BS มวยไทยที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อเดือน4ปี67 100ปอนด์นะวันนั้นแล้วก็มาชก101ปอนด์เมื่อเดือน6นะมาชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์จ่าติอุบลนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่2ล่าสุดนะเดือน10ปี67มาชก106ปอนด์นะมาชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สนะคะที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร3ไฟไร้พ่ายนะคะจากการผ่านมวย20ครั้งมองว่าเก๋าเอาการเลยนะคะวันนี้เจอกับสอนธนงรถสวยจ่าเจสายพิ้วนะเคยมาชกช่อง7ไว้2ครั้งนะคะ ก็เคยเสมอกับเจ้าจีรวัตรมาแล้วก็มาแก้มือกันแล้วก็ มาแพ้แล้วก็มาพลาดแพ้น็อกให้กับคีเลียนมั้งเท่าที่จำได้นะเป็นนักชก สูง160เซนติเมตรนะเตี้ยกว่ากัน10เซนนะเป็นมวยจากโคราชเจอกับมวยใต้นะการผ่านมวยดีกว่าเยอะเลยนะ70ครั้งก็เป็นมวยซ้ายจังหวัดฝีมือนะคะครบเครื่อง ก็ถือว่าหัวจิตหัวใจดีก็แลกก็สวนเดินได้ถอยเป็นนะคะทำการฟิตซ้อมที่ TK ยุทธนาจังหวัดนครราชสีมานะคะก็น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่47กิโลเล็กกว่านะคะการผ่านมวยนะ70ครั้งถือว่าดีกว่านะน้ำหนักเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่99ไม่เกิน103ปอนด์นี้เพิ่มเวทมาชก106ปอนด์นะคะเจ้ายอดสอนธนงรถสวยจ่าเจตสายพิ้วนะคนเดียวกันนะเป็นมวย ซ้ายดินเผานะมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องซ้ายแม่นซ้ายแรงเคยชนะกันมานะคะก็มาโชว์ช่อง7ไว้ 2-3 ไฟถ้ามาโชว์ช่อง7ได้ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งนะคะแพ้ชนะไม่รู้นะ แพ้หรือชนะก็ช่างนะถือว่าถ้าได้ชกช่อง7นะในรุ่นเขานะถือว่าเก่งนะคะใช้ได้ทุกคนนะคะที่มาชกช่อง7 3ไฟล่าสุดนะเคยเสมอกับจีรวัฒน์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อเดือน8 103ปอนด์นะเดือน9ก็มาแก้มือกันที่มวยไทย7สีเบียดกันอีกนะคะ103ปอนด์ก็แพ้จีรวัฒน์สราชภูมิไปแบบน่าจดจำก็ถือว่า แพ้โอเคแพ้ใจสู้บู๊สู้ดีนะคะแพ้เอาเรื่องอะแพ้แบบว่า หัวจิตหัวใจดีไม่ใช่แพ้แบบพอแพ้แล้วตบมือแปะยอมง่ายๆอย่างเงี้ยอย่างนั้นหนูอ่ะไม่ชอบนะมวยแบบนั้นนะถ้ายอมง่ายๆนะล่าสุดนะมาแพ้น็อกยก2ให้กับคีเลียนพุ่มพันม่วงนะก็มาพลาดนะคะหล่นลงไปนอนเลยนะคะคู่นี้นะก็ชอบไปก่อนชอบไปที่น้ำเงินนะคะการผ่านมวยดีกว่า
สำหรับคู่นี้นะคะเตี้ยสั้นกว่ากัน10 เซนนะคะ มุมแดงดูเก๋ากว่า เพราะว่าฟอร์มการชกเขาน็อกมาบ่อยใช่ไหมคะ การผ่านมวยน้อยกว่า ก็จริงอยู่ที่หัวใจนะรูปเกมคู่นี้นะสอนธนงเขาก็เคยมาแพ้น็อกที่ช่อง7ใช่ไหมล่ะ ก็แสดงว่าโอกาสหลุดโอกาสหลวมมีโอกาสหล่นนะ แต่ถ้ายืนระยะยาวมาได้หนูก็มองว่า ความหลากหลายประสบการณ์ของสอนธนงอาจจะเอาอยู่นะคะวันนี้ชอบไปก่อนนะคะชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะแล้วเดี๋ยวขอสืบมวยก่อนค่อยว่ากันเพราะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างอยู่ที่หัวใจด้วยค่ะ ฟันธง
คู่2นะคะแพตตี้สอพงษ์อมรเจอกับฤทธิชัยพอหอมกลิ่นคู่นี้ชกกันพิกัด126ปอนด์นะคะเคยเจอกันมาแล้วเสมอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะไฟนี้น่าจะมาแก้มือกันที่เวทีเจ็ดสีก็แลกกันคนละหมัด ล้มกันก็คนละล้ม คือทันกันนะคะทั้งเกมเลยนะพูดถึงนะตอนจบนะคะชูใครก็ได้แต่หนูมองว่าถ้าชูให้ฤทธิชัยเขาเกิดบ้างก็ได้นะไฟนี้นะน่าจะมาเจอกันที่ช่อง7น่าจะสนุกนะ โต้กันทีต่อทีทีต่อทีไม่ยอมกันเลยนะคนหนึ่งโดน เหลี่ยมล้มอีกคนนึงก็เอาเหลี่ยมล้มหักคือมันก็เลยแบบว่าออกเสมอกันไงถ้าสมมุติว่าคนนึงเหลี่ยมล้มอย่างฤทธิชัยล้มไปแล้วแล้วแพตตี้เขาไม่โดนหักเหลี่ยมล้มเหมือนกันเขาก็คงจะมีโอกาสชูให้ชนะก็ได้นะเพราะคู่นี้หนูมองว่าฤทธิชัยน่าเกิดนะแต่เขาชูให้เสมอก็แปลว่ากรรมการหรือเซียนเล่นไปที่แพตตี้นะไฟนี้นะหนูมองว่า แต่ก็ชูเสมอไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าเขาสู้กันยัน5ยกนะคะทีต่อทีแรกหมัด ก่อนที่เจ้าฤทธิชัยจะมาฟอร์มตกนะคะเขาเคยชกช่อง7ในระยะปี66นี้เขาชกแต่ช่อง7ตลอดนะคะแล้วเขามาพ่ายน็อกเจ้าอะไรนะ เจ้าอะไรนะอะไรนะอะไรมวยใต้อ่ะชื่ออะไรอ่ะแล้วเขาก็เลยหายไปเลยฟอร์มก็เลย drop ลงเลยนะวันนั้นเขาพลาดไปไงก็โดนหมัดร่วงก็เลย drop ลงเรื่อยๆลุ่มๆดอนๆก่อนลุ่มๆดอนๆนี่เขาฉายไว้ช่อง7ประจำเลยนะเดี๋ยวหนูไล่ให้ฟัง อ๋อจำได้แล้ว ก่อนที่เขาจะพ่ายเจ้าเพชรตาปี วันนั้นเขากำลังจะแบบว่าเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็ มาแบบประมาทไงแบบว่ามวยกำลังสดอะกำลังสดก็เลยใจฮึกเหิมก็เลยพลาดไปหน่อยแพ้น็อกทีนี้ก็เลยฟอร์ม drop เลยนะก่อนที่เขาจะมาฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะเขาเคยเอาชนะก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ได้ที่ศึกมวยไทย7สีเมื่อเดือน5ปี6เนี่ยแล้วก็มาแพ้เด่นพยัคฆ์ศักดิ์ศัตรูนั้นแพ้ไม่ขาดนะสู้แบบเบียดเสียดสูสีมากที่ช่อง7เหมือนกันนะแล้วก็มาเดือน8ปี6มาแพ้คะแนนก้องสุรินทร์คืนอีกครั้งนะแพ้แบบเบียดเสียดสูสีแพ้ไม่น่าเกลียดแพ้เก่งอ่ะแล้วก็มาเสมอกับดีเซลเล็กมอรวมใจเพื่อนหนูมองว่าวันนั้นเขาชนะก็ที่มวยไทย7สีนะแล้วก็มาชนะน็อกยก4สิงห์อันวาที่มวยไทย7สีเหมือนกันนะเมื่อเดือน10นะคะ เมื่อเดือน11แล้วก็มาแพ้เพชรตาปีไฟนี้แล้วก็สะดุดไปแล้วก็ ไปสร้างฟอร์มใหม่ที่ศึกอื่นบ้างแล้วก็มาชกช่อง7บ้างแล้วก็มาเอาชนะเจ้าอะไรนะ เจ้าอะไรเสมอสิงห์ก็คิดดูดิปี66อ่ะเขาแบบเดือน5เดือน6เดือน8เดือน10เดือน11เขาชกที่ช่อง7สีในช่วงนี้เขากำลังสดนะถึงเขาแพ้ได้ใจเหมือนกำลังสดเหมือนช่วงที่เนี่ย เจ้าไก่ทองกำลังสดเนี่ยเขาเพิ่งมาสะดุดแพ้เจ้า เพชรตาปีไปเขาเลยหายไปนะมาย้อนฟอร์มทีนี้แพตตี้สพงมนะวันนี้อยู่มุมแดงนะเคยเสมอกันมานะสู้กันได้ดีนะเป็นนักชกอายุ18ปีห่างเวทีอยู่23วันนะคะส่วนสูงวัดได้169เซนติเมตรเป็นมวยมาจากหนองบัวลำพูนะการผ่านมวยกว่า35ครั้งการผ่านมวยดูเป็นรองนะแต่ใจบู๊สู้ดีนะสไตล์การชกเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะซ้อมที่สพงมจังหวัดสงขลาน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ 60.5 กิโลนะเวทที่ชกเก่ง124ไม่เกิน133ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทเก่งตัวเอง126ปอนด์นะ เจ้าแพตตี้หรือหยกเพชรสพงมรหรือ เจ้าเพชรสองภาคหรือเจ้าก้องเพชรสพงมรคนคนเดียวกันนะคะ3ฟอร์มล่าสุดของเขานะก็เคยแพ้คะแนนเหล็กกล้า VS มวยไทยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ไปเมื่อเดือน6ปี67นะ126ปอนด์แล้วก็มา ล่าสุดนะเดือน12นะ126ปอนด์มาเสมอกับฤทธิชัยนะ มองว่าเขาชกอยู่ประมาณพิกัด126 126ปอนด์ตลอดนะแต่เขาแพ้เหล็กกล้ามาตลอดนะฟอร์ม126ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะถ้านับจาก3ฟอร์มล่าสุดนะส่วนฤทธิชัยพอหอมกลิ่นนะคะก็ ช่วงนี้ฟอร์มกำลังลุ่มๆดอนๆนะคะน่าจะสร้างฟอร์มใหม่นะวันนี้มาชกช่อง7นะน่าจะได้เกิดหรือเปล่าต้องสืบดีๆนะเป็นนักชกอายุ20ปีนะห่างเวทีอยู่23วันนะส่วนสูงสูงกว่ากัน3เซนนะ172เซนติเมตรเป็นมวยจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีการผ่านมวยกว่า50ครั้งนะก่อนเขามาลุ่มๆดอนๆเนี่ยอย่างที่หนูเล่าให้ฟังนะเขาเคยเฉิดฉายอยู่บนเวที7สีแบบรวดเดียวเลยนะคนที่สามารถชกช่อง7ได้รวดเดียวนะถือว่าเก่งนะโปรโมเตอร์ชอบนะคะ ก็น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่58กิโลนะซ้อมที่ปอพีรพัฒน์นะ ก็เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่121ไม่เกิน127ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่ง126ปอนด์นะคะก็เจ้า ฤทธิชัยครัวจีรพัฒน์ซีฟู้ดหรือฤทธิชัยฤทธิชัยยาอเพชรสมัยหรือปอพีรพัฒน์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันหรือใส่สีเสื้อวอเทคโนหลวงปู่สวงนะคะคนคนเดียวกันนะคะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ตีนซ้ายดีฉลาดเหลี่ยมเชิงดีฟอร์มสด ก็ สดมาเรื่อยๆเพิ่งมาแบบว่าฟอร์ม drop หายหน้าหายตาจากช่องเจ็ดสีไปช่วงที่มาแบบว่าพ่ายเจ้าเพชรตาปีนั่นแหละ วันนี้น่าจะมาทำฟอร์มนะเพราะว่าเสมอกันมานะมาชิงกันเกิดนะคะ3ฟอร์มล่าสุดของเขานะเคยแพ้น็อกยก4เด็กดอยทีเอ็นมวยไทยที่ศึกท่อน้ำไทยนะคะ126ปอนด์แล้วก็มาชก122ปอนด์มาแพ้น็อกยก3รักแสนสุขนะคะล่าสุดมาเสมอแพตตี้นะคะ คู่นี้นะคะชอบไปก่อนที่ฤทธิชัยนะคะเขาชกช่อง7สีประจำฟอร์มเขาเคยเก่งนะคะช่วงหลังๆมานะคะฟอร์มเขาแค่กำลัง drop นะคะกำลังรอวันที่จะสดใสขึ้นมาเหมือนเดิมนะเพราะว่า มวยอะถ้าเคยเก่งอยู่แล้วมันจะมีช่วงที่ drop ลงใช่ไหมพอ drop ลงพอสิ้นสุดการ drop ลงพอฟอร์มกำลังจะดีขึ้นมามันก็จะดีรวดเลยนะคู่นี้ก็ชอบไปที่ฤทธิชัยก่อนค่ะแล้วค่อยว่ากันขอสืบก่อน ฟันธง
คู่3รองคู่เอกนะคะ อันฟี่สอเดชพันธ์เจอกับเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรนะคู่นี้ชกกันพิกัด144ปอนด์นะคะสำหรับมุมแดง อันฟี่สอเดชพันธ์นะขออนุญาตสืบก่อนแล้วจะมาเล่าใหม่อีกทีนะอันนี้ได้ข้อมูลมานิดเดียวเองนะตามข้อมูลนะห่างเวทีอยู่29วันเป็นนักชกอายุ24ปีนะส่วนสูงมาได้180เซนติเมตรเป็นมวยมาจากอังกฤษนะการผ่านมวยกว่า15ครั้งเองนะคะมาดู3ฟอร์มล่าสุดของเขานะเมื่อเดือน9นะเคยแพ้คะแนนดามพลันชัยมานะคะ140ปอนด์ที่ชกแล้วก็มาเดือน10นะชก140ปอนด์มา แพ้เพชรธงชัยสอสมหมายนะคะแล้วล่าสุดเดือน12มาชก142ปอนด์นะก็มาเอาชนะคะแนนเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรได้ที่ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิกไกลนะก็สำหรับ ของอันฟี่ สอเดชพันธ์นะคะหนูต้อง ขอเวลาสืบก่อนแล้วจะมาเล่าใหม่นะวันนี้เอาคร่าวๆตามที่ได้มาก่อนนะคะวันนี้เจอกับเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรนะอยู่มุมน้ำเงินนะคะก็เป็นนักชกคนไทยนะอายุ27ปีห่างเวทีอยู่29วันนะคะเคยแพ้กันมาส่วนสูงวัดได้178เซนติเมตรเตี้ยกว่าฝรั่ง2เซนนะคะก็ถือว่ารูปร่างใกล้เคียงกันนะเป็นมวยจากจันทบุรีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่62เอ้ยน้ำหนักไม่ใช่ดิ <laughs> ชกมากว่า62ครั้งนะคะหนูก็ตาลายเป็นมวยมาจากจันทบุรีเจอกับมวยอังกฤษนะคะเป็นมวยขาวอาชีพซ้อมที่ BCK สจวิชิต8ริ้วชลบุรีเจ้าเพชรสามารถกำนันเต่งชุมแพก็คนคนเดียวกันหรือเจ้ามังกรหยก PK แสนชัยนะก็คนคนเดียวกันเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงขวางหน้าแทงปั้มเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันอาวุธหนักแรงกว่านะแต่แพ้กันมาไฟที่แล้วนะก็ดูจากสีเสื้อก็ไม่ธรรมดานะวันนี้ใส่สีเสื้อเพชรเกียรติเพชรนะคะ3ฟอร์มล่าสุดของเขานะก็เคยแพ้คะแนนมังกรขาวสิทธิ์แก้วประพลที่ศึกท่อน้ำไทยเมื่อเดือน3ปี65นะคะ147ปอนด์แล้วก็มาเดือน6ปี65 145ปอนด์มาแพ้คะแนนเพื่อไทยพอพนมพรที่ศึกท่อน้ำไทยล่าสุดเดือน12ปี67มาชก142ปอนด์นะมาแพ้คะแนนอันฟี่เฟียสสอเดชพันธ์หน้าที่ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนนะคะก็วันนี้เป็นการล้างตานะคู่นี้เชียร์คนไทยไปก่อนค่ะเดี๋ยวขอไปหาข้อมูลของ มวยฝรั่งก่อนนะคะอยู่สอเดชพันธ์น่าจะไม่ธรรมดานะคะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะสำหรับคู่นี้ติดไว้ก่อนค่ะ คู่ที่4คู่เอกของรายการนะคะเพชรสยามจอพัชริยาเจอกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะคู่นี้ชกกันพิกัด122ปอนด์นะคะในรูปภาพน่าจะใส่เวทมาผิดนะคะเดี๋ยวค่อยแก้นะคะมุมแดงวันนี้นะเพชรสยามจอพัชริยานะก็คุณหน้าคุณตาดีทั้งคู่นะคะ เริ่มเรียกฟอร์มดีกลับมาแล้วนะไฟล่าสุดก็เอาชนะ มาได้นะคะก็น่าจะสร้างความมั่นใจได้ขึ้นเยอะนะคะ ก็เป็นนักชกอายุ 20 ปีนะมาทวนประวัติอีกสักครั้งนะห่างเวทีอยู่ 29 วันนะส่วนสูงวัดได้ 170 เซนติเมตรรูปร่างช่วงชกดีนะโง่เฮงดีนะก็ตามที่หนูพูดมาบ่อยๆนะคะเป็นมวยจากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะการผ่านมวยกว่า 100 ครั้งสไตล์การชกเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะก็สไตล์การชกแบบเหลี่ยมเชิงดีเหมือนแบบยอดมวยทั่วไปยอดมวยอ่ะสไตล์การชกของเขาอ่ะทรงเขาก็จะเป็นแบบมีความเป็นยอดมวยเหมือนพวกฉลามดำเหมือนพวกแบบ คนที่แบบว่าอยู่ในระดับแบบว่าเก่งๆอ่ะ มันจะมีความเป็นมวยเบอร์มวยต้นๆอยู่แล้วนะคะ เข้ามวยหาเขานะเข้าแบบ หลุดๆหลวมๆเนี่ยเขาดักเตะดักแทงแบบว่าเขาสวนโต้หลักเหลี่ยมเชิงเขาดีนะคะก็เดี๋ยว ต้องสืบแล้วจะพยายามค้นหาคลิปดีๆมาพูดให้ฟังนะว่าเหลี่ยมเชิงเขามีแบบไหนมาบ้างนะคะ ก็เป็นมวยสไตล์มวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นศอกอันตรายปลายแข็งแกร่งนะคะเหลี่ยมเชิงดีไหวพริบดีนะคะหลังๆฟอร์ม drop ลงแล้วล่าสุดชนะมาน่าจะเรียกความมั่นใจได้แล้วแต่วันนี้น่าจะเจอของหนักนะคะ ก็เจอแบบว่ามวยแข้งอย่างเจ้าสิงห์ดำนะลูกบูลูกชนเตะหนักต่อยแรงนะ ต้องดูด้วยว่าถ้าเขาชกกันแล้วจะบังแข้งเป็นไหมหนูมองว่า เพชรสยามน่าจะเอาตัวเองรอดได้แต่ถ้าโดนอะไรหนักๆจะยุบจะช้าหรือเปล่าเพราะว่าหนักจริงๆนะสิงห์ดำหัวจิตหัวใจดีด้วยมองว่างานหนักเหมือนกันนะคะเพราะสิงห์ดำส่วนใหญ่เขาจะแพ้แต่มวยบู๊ด้วยกันที่แบบปะทะทีต่อทีทีต่อทีตัวใหญ่กว่าเขาอะแล้วเขาจะแพ้ไอ้พวกที่เหลี่ยมเชิงดีๆหัวหมอในที่นี้คือ เหลี่ยมเชิงมวยไหวพริบมวยเก๋าเกมฉลาดรวดเร็วแบบดังๆเนี่ยโดนเขาปราบมาหลายคนแล้วนะอย่างเจ้าเพชรแสนสุขเนี่ยไม่บังแข้งเขาโดน บ่อยๆยุบช้าแล้วแพ้ไปเลยนะคะ เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะการผ่านมวยกว่า100 ครั้งนะ3ฟอร์มล่าสุดของเขานะเคยแพ้น็อกยก3เพชรสังวานสอสมานการเมนที่ศึกมวยไทย7สีนะวันนั้นชก120 ปอนด์แล้วก็มาเดือน10ชก119 ปอนด์นะมาแพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงที่ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยนะวันนั้นชกที่บุรีรัมย์นะคะแล้วก็ล่าสุดเดือน12มาชก119 ปอนด์มาชนะธีระเดชช้างนครศรีแบบสอนมวยไปได้เรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้นะคะแล้วไฟนี้ก็มาเจอของหนักอีกแล้วนะมาเจอสิงห์ดำกาแฟโฟกัส ก็เป็นนักชกรุ่นพี่อายุ 23 ปีนะส่วนสูงเตี้ยสั้นกว่ากันนะคะน้ำเงินดูเป็นรองนะ168 เซนติเมตรเป็นมวยจากโคราชนครราชสีมานะการผ่านมวยน้อยกว่านะ80 ครั้งก็เป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะมวยซ้ายมวยฝีมือมีแข้งสาบแข้งหนักดักเตะดักแทะดักเตะดัก ออกแข้งซ้ายอ่ะถ้าเกิดบังไม่เป็นก็ยุบก็ช้าแพ้ได้ง่ายๆนะคะก็อยู่ที่ มันสมองของเจ้าเพชรสยามว่าจะหลบเหลี่ยมนี้ได้หรือเปล่านะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือก็ซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่58 กิโลนะวันนี้ชกในเวทเก่งของเขาทั้งคู่นะคะเป็นมวยซ้ายฝีมือคล่องครบเครื่องดักสาดแข้งโต้ซ้ายแรงดักแรงทุกลูกหัวจิตหัวใจดีเก๋าเกมนะคะส่วนใหญ่นะเขาจะแพ้ แต่มวยที่แบบบูบูบูบุญแรกทีต่อทีทีต่อทีแต่ตัวใหญ่กว่าเขาอย่างเช่นพวกราชเดชพวกเพชรไพลินพวก ที่กล้าแลกกล้าสวนกับเขาถ้าตัวพอๆกันนะแล้วยิ่งเป็นมวยเหลี่ยมเชิงฝีมือแบบพิ้วไปพิ้วมานี่ส่วนใหญ่หนูมองว่าเขาจะชนะนะวันนี้เพชรสยามเจอของหนักเหมือนกันนะ3ฟอร์มล่าสุดของสิงห์ดำนะคะก็เคยชนะคะแนนเพชรกล้าอินไฟสไตล์มาแลกกันแบบคิ้วแตกเลยนะคะไฟนี้เก่งมากนะคะ แล้วก็เดือน10มา120ปอนด์นะมาชนะแอนดี้เมเชนเซเยบนะที่ศึกวันอ่านถูกไหม แล้วก็ล่าสุดเดือน12 122ปอนด์นะมาแพ้น็อกยก3เพชรไพลินสจโต้งปาจีนนะ ก็แพ้แรงประทะเขากล้าแลกกล้าบวกกล้าสวนเขามีโอกาสหล่นร่วงมันเป็นเรื่องปกตินะคะ อยู่ที่ว่าคู่ต่อสู้คือใครนะวันนี้เพชรสยามน่าจะเจอของหนักอยู่นะคะอยู่ที่ว่าคนนึงจะหลงเหลี่ยมไหมอีกคนนึงโดนหนักๆจะยุบไหมนะคู่นี้ต้องสืบก่อนนะวันนี้ก็ชอบไปก่อนนะชอบไปที่เพชรสยามค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันขออนุญาตสืบก่อน
จงหัวเราะให้ทุกปัญหา แล้วคุณจะบ้าเอง
ขอบคุณทุกๆการติดตามนะขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทุกๆกรณีนะอย่าถือสานะหนูเป็นคนชอบหยอกนะคะเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ลาคันนันปะตันโกลาตันโกเดียนเอารวนเอ้ยมันเนื้อแหวกหักตุดเป็นต้นว่าเป็นโดนไปเป็นเหตุจังทางเท่าก่อนนั่นดังขั้นมาของสุขมาปะมีโลข้าอยากกระทำเลยคอยเอาสิงมาเป็นของดอกเศร้าเศร้าปิงกีปิงกี